ทำไมสายการบินตะวันออกกลางถึงเคร่งในเรื่องของงานผิวมากๆ ชนิดที่เป็นสิวก็ไม่ได้ เป็นแผลเป็นก็ไม่ได้ มีปานก็ไม่ได้ รอยสักก็ไม่ได้ ทั้งหมดนี้คืองานผิวใช่ไหมคะ ตะวันออกกลางเคร่งมากเพราะว่าอ่ะอันดับแรกง่ายๆเลยเนาะ candidate เขาทั่วโลกอ่ะ เขามีทั่วโลกอ่ะเขาไม่จำเป็นที่เขาต้องแคร์คุณนะถ้าเกิดคุณไม่พร้อมอ่ะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาเลือกคนที่อันที่หนึ่งก็คือสามารถที่ทำให้สายการบินเขาเนี่ย excellent service ดังนั้นการที่มีอะไรที่เป็นสิว อาจจะทำให้ผู้โดยสารเขารู้สึกว่า โอ้ไม่ไม่สบายตาอ่ามีมีสิวหัวช้างขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งว่ามีรอยสัก ผู้โดยสารก็จะรู้สึกว่า เออด้วยความที่เราเป็นมุสลิมด้วยเนาะมันก็เลยทำให้อ่าเขาก็จะมองว่ามุสลิมเนี่ยเขาสักไม่ได้อะดังนั้นเรื่องนี้ก็เลยเป็นเรื่องที่เขาแบบว่าค่อนข้างที่จะซีเรียสนิดนึง และนอกจากนี้เนาะด้วยความที่แอร์เนี่ย once ที่ you ใส่ยูนิฟอร์มอ่ะ you ก็จะกลายเป็น represent เป็นเป็น face ของ the airline เลย ฉะนั้นทุกอย่างเราก็ต้องดู professional ใส่ยูนิฟอร์มเขาแล้วเนี่ยเขาก็มองหาคนที่แบบดูแล้วสบายตาดูแล้วกริบดูแล้ว professional และนี่ก็คือที่มาที่ไป เพราะว่าเราต้องเป็นตัวแทนสายการบินด้วย นั่นหมายความว่าเฮ้ยคนที่จะเป็นแอร์กาตาร์คือทุกคนจะต้องไม่มีแผลเป็นหรอ จริงๆแล้วคือไม่ใช่ คือถ้าเกิดแผลเป็นที่แบบเล็กๆ น้อยๆอ่ะอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้ซีเรียสไม่ไม่ได้ถ้าเราอยู่ที่หน้าแล้วเรากลบคอนซีลเลอร์ได้ อันนั้นอ่ะไม่เป็นไร แต่ถ้าที่แขนเนี่ยเขาจะไม่ให้กลบคอนซีลเลอร์ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็จะมองเรื่องของความซื่อสัตย์ด้วย ดังนั้น ใครก็ตามที่มีแบบแผลเป็นที่แขนแล้วแบบกลบไปอ่ะ อันเนี้ยเราไม่ declare เนี่ย อันเนี้ยเขาจะมองแล้วว่าเราไม่ซื่อสัตย์ ฉะนั้นถ้าเล็กๆน้อยๆ ที่มันเล็กกว่า coin เล็กกว่าเหรียญ อันนี้ไม่เป็นไร แต่ถ้ามันใหญ่ อ่าเราก็ต้องรอให้มันหายก่อนหรือว่าเราไปเลเซอร์ก่อนนะคะ แต่ถ้าเกิดอยู่ที่ขาอยู่ที่คออยู่ที่หน้า อันเนี้ยครูฝ้ายแนะนำว่าให้กลบไป เพราะว่าที่ขาเนี่ยเราก็ใส่ถุงน่องอยู่แล้ว ฉะนั้นถึงเราจะกลบแล้วเราก็ไม่ declare แต่เราใส่ถุงน่องมันก็มองไม่เห็น เพราะเขาไม่ได้ให้เราถอดถุงน่อง แต่ถ้าเกิดอยู่ที่คอ คือคนเราแต่งหน้ามันต้องทาคออยู่แล้วปะ ฉะนั้นจะกลบคอได้ก็ไม่ซีเรียส มีลูกศิษย์ครูหลายคนนะที่ผ่านเข้า final แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยผ่านทุกอย่างละต้อง up ฉากฟ้า แต่ด้วยความที่ตอนที่สัมภาษณ์ final นะเขาเห็นว่ามีแผลเป็น เขาก็รอดูอีกรอบหนึ่งตอนฉากฟ้า ฉะนั้นถ้าตอนฉากฟ้าแล้วเนี่ย ตอนที่อัพรูปแผลเป็นไปบางทีเขาขอเพิ่ม ถ้าเกิดเขามองแล้วว่าเอ้ยมันไม่ได้ obvious ขนาดนั้น เขาให้ผ่านก็เยอะแยะ แต่ว่าบางคนตกก็มีเหมือนกัน ฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าแผลเป็นนั้นน่ะมันแบบ มัน obvious มากน้อยแค่ไหนอะ และนี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำไมเขาถึงเคร่งมาก เพราะว่าเขาต้องการที่จะเป็น number one airlines in the world คือทุกอย่างต้อง excellent.